ทำไมทำคอนเทนต์นายหน้าบน TikTok นะครับแล้วมันขายไม่ค่อยได้นะครับวันนี้จะมาสอนเทคนิคในการทำคอนเทนต์นะครับที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ปรับใช้กับการขายสินค้าของแต่ละประเภทกันได้นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปวิดีโอคลิปนี้กันเลยนะครับทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาเราทำคอนเทนต์นะครับเรามักจะทำคอนเทนต์ที่มุ่งเน้นแต่การที่จะบอกข้อดีหรือคุณสมบัติของสินค้ากันใช่ไหมครับเรารู้ว่าสินค้าตัวนี้ครับมีข้อดีอะไรนะครับมีจุดเด่นอะไรเราก็มักจะทำขึ้นมาแล้วก็บอกคุณสมบัติว่าโอ้โหดีมากเลยแบบนั้นแบบนี้นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วครับการบอกข้อดีครับมันยังไม่ได้ไปโดนใจกลุ่มผู้ฟังหรือกลุ่มของคนที่เขาจะมาซื้อสินค้าของเรานะครับหรือว่า target market นั่นเองดังนั้นนะครับทุกคนอยากให้ปรับมุมมองใหม่ว่าก่อนที่เราเนี่ยจะไปบอกข้อดีคุณสมบัติอะไรมากมายครับเราจะต้องทำยังไงก็ได้ครับให้ผู้ฟังของเราเนี่ยครับเขารู้สึกว่าเขาเป็นกลุ่มคนกลุ่มเดียวกับเรานะครับเราอยู่ฝั่งเดียวกันกับเขาและเราเข้าใจถึงปัญหาและความต้องการของเขามากๆครับอันนี้คือคีย์ข้อแรกเลยนะครับที่คุณต้องทำคือเข้าใจและอยู่ฝั่งเดียวกันกับผู้ฟังของเราครับการเข้าใจผู้ฟังของเรานะครับเราจะต้องรู้ถึง2อย่างนะครับอันแรกนะครับคือเราต้องรู้ว่าเขาต้องการอะไรในชีวิตที่ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นครับคือเขาเนี่ยจะซื้อสินค้าตัวนี้ไปเนี่ยไอเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นยังไงคุณจะต้องสามารถจินตนาการภาพได้ครับว่ามีสิ่งนี้แล้วเนี่ยภาพของพวกเขาเนี่ยจะดีขึ้นยังไงอันนี้คุณรู้หรือยังหรืออย่างที่2นะครับปัญหาที่พวกเขามีอยู่ตอนนี้ครับคือปัญหาอะไรนะครับและถ้าหากว่าเขาซื้อสินค้าตัวนี้ไปครับมันจะแก้ไขปัญหาอะไรให้กับพวกเขาได้ครับอันนี้คือ2สิ่งครับที่ทุกคนจะต้องรู้ตั้งแต่แรกก่อนที่คุณเนี่ยจะเข้าไปทำคอนเทนต์เพื่อขายสินค้าให้กับพวกเขาครับไม่ใช่พูดแต่คุณสมบัติข้อดีตั้งแต่เริ่มต้นครับคราวนี้เรามาดูตัวอย่างจริงกันบ้างนะครับตัวนี้คือน้ำมันสกัดถั่วดาวอินคานะครับทุกคนมีโอเมก้า369นะครับซึ่งถ้าหากว่าเราทำในลักษณะของคนทั่วไปเนี่ยครับเขาก็จะบอกว่าตัวนี้ดีมากเลยนะเป็นน้ำมันสกัดถั่วดาวอินคานะครับเป็นสารสกัดแบบออร์แกนิกนะ 100% เลยเป็นสกัดเย็น 100% ดีมากเลยกินไปลดคอเลสเตอรอลช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจต่างๆนานาอันนี้คือบอกคุณสมบัติบอกข้อดีถูกต้องไหมครับแต่ถ้าหากว่าเรามาในมุมของผู้ฟังเราเข้าใจว่าผู้ฟังต้องการอะไรสิ่งนี้ไปช่วยชีวิตของเขาดีขึ้นยังไงหรือ2สิ่งนี้เข้าไปแก้ปัญหาผู้ฟังยังไงเราจะไม่คุณสมบัติเปล่าประกาศไปในรูปแบบเมื่อกี้นะครับถ้าเป็นผมทำนะครับผมก็จะพูดถึงปัญหาก่อนนะครับเช่นผมเลยไปค้นหาครับว่ามีตัวไหนที่สามารถช่วยลดคอเลสเตอรอลได้บ้างนะครับมีหลากหลายตัวเลือกเลยนะอย่างแรกเลยคือทานไขมันดีครับทุกคนซึ่งผมก็เลยเห็นว่ามีเรื่องของน้ำมันตับปลานะครับหรือเรื่องของถั่วดาวอินคาเนี่ยผมก็เลยลองครับน้ำมันถั่วนะครับดาวอินคาตัวนี้เลยครับซึ่งตัวนี้นะครับเป็นบริษัทออร์แกนอยนะครับผลิตมาเนี่ยเป็นออร์แกนิกแบบ 100% นะครับปลูกที่บริษัทนี้เลยนะครับแล้วก็ผ่านโรงงานแบบมีมาตรฐานนะครับได้ USDA นะครับซึ่งได้รับมาตรฐานของอเมริกาเนี่ยก็ น่าเชื่อถือไว้วางใจได้เลยใครที่มีปัญหาคล้ายๆกันนะครับก็ลองดูแลตัวเองดูนะครับเดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้นะครับอ่ะอันนี้แหละก็คือลักษณะนะครับของการที่จะทำคลิปวิดีโอคือเราเข้าใจปัญหาของผู้ฟังก่อนครับแล้วเราก็เอาเรื่องราวของเราเนี่ยแหละที่เป็นปัญหาจริงๆเนี่ยเอามาเล่าให้กับผู้ฟังฟังนะครับแล้วพอเขารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเหมือนกันเนี่ยเขาก็จะถูกโน้มน้าวนะครับแล้วก็ฟังเราแล้วก็มีโอกาสที่จะปิดการขายได้ง่ายขึ้นมากกว่าการที่พูดถึงคุณสมบัติเพียงอย่างเดียวนะครับโอเคน่าจะพอเห็นภาพแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองอีกประเภทหนึ่งนะครับนั่นก็คือตัวครีมนะครับหรือว่าโลชั่นทาผิวหน้านะครับหลายคนเนี่ยมักจะทำแบบนี้คือโลชั่นทาผิวหน้าตัวนี้นะครับมีสารเซรามายนะครับมีไนยาซินามายที่จะช่วยบำรุงผิวหน้าตัวนี้ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำหอมนะคะใช้ดีมากเลยผิวเนียนนุ่มมากเลยแล้วก็ทาให้ดูใช่ปะอันนี้มันคือการพูดคุณสมบัติถึงข้อดีของมันเพียงอย่างเดียวแต่ถ้าหากวันนี้ครับคุณเข้าใจถึงผู้ฟังมากยิ่งขึ้นคุณจะรู้ว่ามันจะเข้าไปทำให้เขาอะรู้สึกดียังไงหรือเข้าไปแก้ปัญหายังไงเดี๋ยวทุกคนลองฟังดูนะครับเนี่ยทุกคนผมเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆครับซูมดูดิมันจะมีความเป็นแบบคันๆตรงนี้ใช่ปะพอเราเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอากาศก็จะเป็นแบบนี้ตลอดเลยครับแต่พอเราเนี่ยมาใช้ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ปลอบประโลมผิวดีมากนะเป็นมอยเจอไรเซอร์นะครับที่จะช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวด้วยนะผมใช้ตัวนี้นะครับวันละ2ครั้งเท่านั้นเช้าเย็นนะครับเป็นไนยาซินามายนะครับมีไฮยาลูรอนนะที่จะช่วยแบบทำให้ผิวของเรานี่มีความแบบปลอบประโลมนะครับแล้วสร้างเกราะป้องกันผิวนะที่สำคัญนะตัวนี้นะครับเหมาะกับผิวแพ้ง่ายไม่มีพาราเบนไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมใครที่แบบหน้าเห่อเห่อหน้าสิวๆมานะครับหรือว่าแพ้ง่ายแบบนี้ลองใช้ตัวนี้ดูคือผมรู้สึกสบายใจมากๆครับตัวนี้เลยเป็นยังไงทุกคนการที่เราเข้าใจสินค้าของเรานะครับแล้วเราก็เข้าใจผู้ฟังรู้ถึงปัญหาของเขาเราจะอธิบายออกมาแล้วเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้าใจปัญหาเราจริงๆ อันนี้คือลักษณะของการทำคลิปรีวิวที่ดีครับ ดังนั้นวันนี้ทุกคนอย่าเพิ่งมัวแต่พูดแต่คุณสมบัติของสินค้านะครับ ลองเข้าไปนั่งฟังอยู่ในใจของผู้บริโภคก่อนครับว่าเขาต้องการอะไร เขาอยากจะใช้สิ่งนี้เพื่อพัฒนาในเรื่องอะไร หรือเขามีปัญหาในเรื่องอะไรครับคราวนี้ในยุคของ 8 เดือน 8 นะครับ 9 เดือน 9 11 เดือน 11 นะครับ ช่วงเวลาเนี่ยครับเป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถทำรูปแบบของคลิปวิดีโอที่เรียกว่าโปรโมชั่นได้นะครับ เพราะว่าใช้เรื่องของราคาในการกระตุ้นครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าในช่วงเวลาเนี่ยครับเป็นช่วงเวลาที่คนพร้อมจ่ายเงินมากๆ ทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าช่วงต้นปีเนี่ยครับคนยังไม่พร้อมจ่ายเงินเนาะ คุณเลยต้องใช้วิธีการคือเข้าใจปัญหานะครับ แล้วก็โน้มน้าวจิตใจให้เขาซื้อตาม แต่ช่วงปลายปีแบบนี้ครับเป็นช่วงเวลาที่คนพร้อมจ่ายเงินและ8เดือน8 9เดือน9 11เดือน11 คนอยากจ่ายเงินเพราะว่ามันมีโปรโมชั่นเยอะคูปองเยอะส่วนลดเยอะนะครับ ดังนั้นลักษณะของการทำคลิปวิดีโออาจจะเป็นลักษณะของการบอกโปรโมชั่นแบบตรงไปตรงมาก็ได้ครับ ตัวอย่างเช่น ตัวนี้นะครับลดราคาอยู่นะครับจากปกติเนี่ย590นะครับตอนนี้เหลือแค่ 509 บาทนะครับลดไปเลยนะ90 บาทใครที่สนใจนะครับตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นอยู่เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้นะครับกดไปได้เลยในลักษณะแบบนี้แหละครับจะทำให้คนเห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันถูกจูงใจด้วยโฆษณาด้วยเรื่องของราคาเรื่องของโปรโมชั่นการปิดการขายมันก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นนะในช่วงโปรโมชั่นแบบนี้ทุกคนรีบกระตุ้นนะครับด้วยเรื่องของราคาแล้วคุณจะได้สร้างยอดขายมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับการทำนายหน้าครับหวังว่าทุกคนนะครับจะได้ไอเดียในการทำคลิปวิดีโอนะครับจากคลิปนี้เนาะไม่ใช่แค่มุ่งเน้นแต่เรื่องของการบอกคุณสมบัติป่าวประกาศว่ามันดีขนาดไหนนะครับแต่คุณต้องเข้าใจผู้บริโภคด้วยนะครับว่าเขาต้องการอะไรกันแน่นะครับแล้วก็อย่าลืมว่าถ้าหากใครนะครับมีความสนใจอยากลงคอร์สออนไลน์นะครับคอร์ส TikTok ทำนายหน้านะครับอยากเรียนรู้เรื่องของการทำนายหน้า TikTok โดยเฉพาะเลยนะแล้วก็ปักคลิปปักตะกร้าแบบนี้ครับผมมีคอร์สออนไลน์อยู่นะครับคอร์สนี้เลยนะครับคอร์สนี้นะครับราคาพิเศษนะครับอยู่ที่ 1,290 บาทนะครับคอร์สนี้สอนอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยคือปูพื้นฐานในเรื่องของการทำนายหน้าทั้งหมดนะครับ2เลยนะเลือกสินค้ามานะครับคุณเลือกสินค้าแบบไหนมานะครับทุกคนเลือกสินค้าที่มันขายง่ายขายคล่องสำหรับมือใหม่นะครับ3ครับเทคนิคต่างๆในการทำคลิปวิดีโอให้มันขายได้ครับอยู่ในคอร์สออนไลน์คอร์สนี้แล้วนะครับรวมถึงถ้าหากว่าใครยังสร้างผู้ติดตามไม่ครบ 1,000 คนในคอร์สออนไลน์นี้มีสอนเลยนะครับคือครบถ้วนเลยนะครับใครที่สนใจสามารถลงคอร์สนี้นะครับทักไลน์แอดไปที่ @Kru Kun นะครับหวังว่าทุกคนจะเข้ามาลุยทำนายหน้ากันในปี 2025 แบบนี้นะครับน่าจะเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของ TikTok แล้วนะครับต่อจากนี้ยากแล้วนะครับหวังว่าจะได้เจอกันนะครับและอย่าลืมว่าชอบคลิปแบบนี้กด subscribe เอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับเจอกันเป็นคลิปวิดีโอคลิปหน้านะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ